ทัพไทยส่ง Gripen เช็คบิลพวกห้าว หลังยิง BM ยี่สิบเอ็ด ใส่ปราสาทตาควายไม่ยั้งเลยค่ะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในนาทีนี้เนี่ยต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่ายังเดือดขึ้นเรื่อยๆ ใครที่คิดว่ารอบสองคงจะจบง่ายๆ คงจะคิดผิดแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็เข้าสู่วันที่สอง สถานการณ์เนี่ยดูมันยิ่งหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม โดยเฉพาะเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะวันที่ เก้า ธันวาคม หกแปด พื้นที่บริเวณรอบปราสาทตาควายพระวิหาร ความวุ่นวายเนี่ยคุณผู้ชมมันเริ่มจากการที่ทางกัมพูชาเนี่ยก็ห้าวค่ะ ไม่สนความถูกต้อง เปิดฉากยิงจรวด BM ยี่สิบเอ็ด ใส่พื้นที่ปราสาทตาควายตั้งแต่ตีสี่ตีห้าลูกกระสุน BM ยี่สิบเอ็ด เนี่ยโหตกกระจายทั่วพื้นที่ตลอดแนว ล่าสุดค่ะมีคลิปหลุดออกมาจากเทเลแกรมฝั่งกัมพูชา เผยให้เห็นว่าเมื่อช่วงเย็นวันนี้ก็ยังไม่หยุดยิงเลยค่ะ ยังคงยิง BM ยี่สิบเอ็ด ต่อเนื่อง พุ่งข้ามเข้ามายาวเป็นเส้นเลยค่ะ มุ่งเป้าทหารไทย โดยทางเพจ Army Military Force ได้มีการรายงานคลิปดังกล่าว พร้อมระบุแคปชั่นว่าขณะนี้ทหารกัมพูชาระดมยิงจรวด BM ยี่สิบเอ็ด ไปยังพื้นที่ปราสาทตาควาย ไปดูคลิปกันค่ะ และดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งนั้นน่าจะสนุกกับการกดปุ่มยิงจรวดเพลินไปหน่อย จนลืมไปนะคะว่าฝั่งเราเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ปืนใหญ่ไว้ตอบโต้เท่านั้นค่ะ เพราะว่าล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเย็นวันนี้พี่เล็กวัฒนานานุ่วม นักข่าวสายทหารได้ออกมายืนยันแล้วว่ากองทัพไทยส่งพระเอกอย่าง Gripen ออกโรงเช็คบิลกัมพูชาแล้วค่ะ โดยพี่เล็กโพสต์ข้อความระบุค่ะว่า Gripen สองเกอมาแล้ว บินทิ้งไข่ที่หมายทางทหารเขมรกระจุยค่ะ และเพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าไทยเราเอาจริง และรบครั้งที่สองนี้เขมรอาจจะต้องสูญเสียกว่าเดิม ทางด้านของโฆษกกองทัพอากาศได้ออกมาประกาศก้าวทันทีค่ะว่าเราจะดำเนินการโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่อง จนกว่าฝั่งกัมพูชาจะหยุดพฤติกรรมอันเป็นภัยคุกคามพร้อมกับย้ำชัดค่ะว่านี่คือการปฏิบัติร่วมกันทั้งสามเหล่าทัพเพื่อปกป้องอธิปไตยที่แลกไม่ได้ และจะไม่ยอมให้ใครมารุกล้ำแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดอยากจะลองของนัก ทัพไทยก็จัดให้บริการ Delivery ส่งตรงถึงฐานที่มั่นให้หายสงสัยกันไปเลย ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าเขมรโดนทั้ง Gripen โดนทั้ง เอฟ สิบหก บินเต็มน่านฟ้าขนาดนี้เข้าไปเนี่ยยังจะห้าวกล้ายิงจรวดต่อได้อีกนานแค่ไหน และอย่างไรก็ตามค่ะ ก็ต้องส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารไทยของเรา ที่ตอนนี้กำลังปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องแผ่นดินไทยด้วยค่ะ